Alright, uh, before doing the exercise, I would like to guide you a little bit for the answer key. Learning, uh, learning the solution from the answer keys will help you complete or fill uh, the answers easy, uh, easily. That is why I would like you open page two.
Teacher may I go out please
Yes, hurry up, please.
Page two
เปิดไปหน้าที่สอง นี่ชีตใครเนี่ย
ไม่ฟัง
ผมครับ
อ้าวเปิดไปหน้าที่สอง
ครูครับหน้าคำศัพท์เหรอ
ไม่ใช่หน้าที่สอง
หน้านี้
หน้าเฉลย
ได้นี่เหรอครับ
เออเปิดไปหน้าเฉลย แต่อย่าลอกเฉลยแบบโง่ๆคนลอกเฉลยแบบโง่ๆก็คือไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ฟังครูอธิบายก่อน อ่า เราเรียนเรื่องอะไร เราเรียนเรื่อง subject pronoun นะครับ มาดูข้อที่หนึ่งเปิดไปหน้าที่สองหน้าเฉลยอ่ะนะ เปิดไปดูหน้าเฉลย เปิดไปดูหน้าเฉลย แต่ไม่ให้ลอกเฉลย ใครลอกเฉลยแบบโง่ๆนะครับนะครูจะเอามงกุฎเขาควายมาสวมให้ ใครลอกเฉลยแบบโง่ๆครูจะเอามงกุฎเขาควายมาสวมให้ คนที่ลอกเฉลยแบบโง่ๆก็คือลอกแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้จักที่มาของคำตอบเข้าใจเปล่าพอโจทย์เปลี่ยนก็ทำไม่ได้นะครับครูบอกด้วยนะ สุจินดาสอนพิเศษมันมีแต่คะแนนสอบ แต่ครูจัดสอบไม่ทัน เพราะว่าเดี๋ยวพวกคุณก็จะต้องสอบของโรงเรียนแล้ว ใช่เปล่า มันชนกัน ถ้าเกิดจะสอบมันต้องไปสอบหลังปิดเทอม ปิดเทอมนี่มีใครกลับต่างจังหวัดไหม
ผม
หนูไม่รู้
อาจจะอาจจะครูอาจจะ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
กลับไปกลับต่างจังหวัดเหรอ
ไม่
อ่า เดี๋ยวลองดูลองดูนะ อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็อาจจะต้องสอบเปิดเทอมเลยนะครับ สอบเป็น pre-test เปิดเทอมเดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าสอบเดือนกุมภาพันธ์คงไม่ทันแล้วนะครับนะอ่าเพราะว่ามันชนกับของโรงเรียน อย่างนั้นก็เอาเปิดเทอมไปเลยแล้วเป็น pre-test นะครับ ลองดูนะว่าประมวลความรู้ภาษาอังกฤษที่เรียนมาเนี่ยว่าเน่าไม่เน่าเข้าใจป่ะนะครับ มันก็ออกไม่ออกไม่แตกต่างจากที่ครูสอนเยอะหรอกนะอ่านักเรียนดูข้อที่หนึ่งดูในวงเล็บ two boys boy เติมอะไรนักเรียน
S ยักษ์
แสดงแสดงว่าเด็กผู้ชายกี่คนขึ้นไป
สองคนขึ้นไป
สองคน
two boys เด็กผู้ชายกี่คนดูตาม
สองคน
Two boys เด็กผู้ชายกี่คน
สองคน
Two boys เด็กผู้ชายกี่คน
สองคนขึ้นไป
Boy เติมอะไร
S ยักษ์ตู
Boy เติมอะไร
S ยักษ์ตู
Boy เติมอะไร
S ยักษ์ตู
แสดงว่าข้อที่หนึ่งนักเรียนดูหน้านี้นะภูมิเนี่ยครูบอกไม่ให้นั่งท่านี้
ครับ
คนไทยเขาถือว่าไม่สุภาพ ดูหน้านี้นะ ดูหน้าเฉลยนะ แต่ฟังเฉลยให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยทำแบบฝึกหัดนักเรียน boy เติม s two boy เด็กผู้ชายสองคนให้แทนด้วยคำว่าอะไร
เด
They they แทนด้วยคนกี่คน
สองคน
สองคน ข้อที่หนึ่งทำไมแทนด้วย they เพราะว่า two boy เด็กผู้ชายกี่คน
สองคน
ข้อที่หนึ่งทำไมแทนด้วย they เพราะเด็กผู้ชายกี่คน
สองคน
ข้อที่หนึ่งทำไมแทนด้วย they เพราะเด็กผู้ชายกี่คน
สองคน
อ่า อ่านตามครู two boys they they have a yellow bicycle
They have a yellow bicycle.
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
Two boys
Two boys
เด็กผู้ชายสองคน
เด็กผู้ชายสองคน
They
They
they have a yellow bicycle
They have a yellow bicycle.
พวกเขามีจักรยานสีเหลืองหนึ่งคัน
พวกเขามีจักรยานสีเหลืองหนึ่งคัน
Two boys
Two boys
เด็กผู้ชายสองคน
เด็กผู้ชายสองคน
They พวกเขา
They พวกเขา
They have a yellow bicycle
They have a yellow bicycle.
พวกเขามีจักรยานสีเหลืองหนึ่งคัน
พวกเขามีจักรยานสีเหลืองหนึ่งคัน
เอาภูมิอ่านและแปล ไม่ฟังเลยนะ ไม่ฟังเลยนะโมแต่เมออ่านตามครู They have a yellow bicycle
They had an bicycle.
They have a yellow bicycle
They had a yellow bicycle.
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
อ่านและแปลเอง They have a yellow bicycle
They had a bicycle.
They have a yellow bicycle
They had a yellow bicycle.
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
อ่านและแปลเอง
He
They have a yellow bicycle
They had an
A yellow bicycle
a yellow bicycle.
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
พวกเขามีจักรยานสีเหลือง
ต่อไปข้อที่สองสมศักดิ์ชื่อคนกี่ชื่อในวงเล็บ
หนึ่งชื่อ
สมศักดิ์ชื่อชนหนึ่งชื่อแทนด้วยคำว่า He เขาผู้ชายหนึ่งคน ข้อที่สองสมศักดิ์ชื่อคนหนึ่งกี่ชื่อ
หนึ่งชื่อ
แทนด้วยคำว่าอะไร
He
He เขาผู้ชายหนึ่งคน สมศักดิ์ชื่อผู้ชายกี่ชื่อ
หนึ่งชื่อ
แทนด้วยคำว่าอะไร
He ของผู้ชายหนึ่ง
He เขาผู้ชายหนึ่งคนเอาไป สมศักดิ์
สมศักดิ์
He เขาผู้ชาย
He ของผู้ชาย
He has a black car
He has Black car
เขามีรถสีดำ
เขามีรถสีดำ
สมศักดิ์
สมศักดิ์
He เขาผู้ชาย
He ของผู้ชาย
He has a black car
He has a black car
เขามีรถสีดำ
เขามีรถสีดำ
สมศักดิ์
สมศักดิ์
He เขาผู้ชาย
He เขาผู้ชาย
He has a black car
He has a black car
เขามีรถสีดำ
เขามีรถสีดำ
อีคิวอ่านแล้วแปลข้อที่สอง
He has a black car.
ดังดัง
He has a black car.
แปล
เขามีรถสีดำ
เอก
He has a black car. เขามีรถสีดำ
เอก
He has a black car. เขามีรถสีดำ
ข้อที่สามแมรี่ทำไมถึงตอบเป็น they
เพราะว่ามีผู้ชายสองคน
ข้อที่สาม banana เนี่ยนะ แปลว่าผู้ชายเหรอจ๊ะ
กล้วยมีสองอัน
เพราะว่ากล้วยมีสองลูกขึ้นไป แล้วหนูรู้ได้ไงว่ากล้วยมีสองลูก อ่าเอิงเอยข้อที่สามนะ banana มีกล้วยมีกี่ใบ
สองใบขึ้นไป
รู้ได้ไงว่ามีสองใบขึ้นไป
เพราะ banana เติม s
banana เติม s มารี่ข้อที่สามกล้วยมีกี่ใบขึ้นไป
สองใบขึ้นไป
หนูรู้ได้ไงว่ามีสองใบขึ้นไป
เพราะมีเติม s
เพราะมันเติม s banana เติม s มีสองใบขึ้นไป ในเมื่อ banana เติม s มีสองใบขึ้นไป กล้วยสองใบขึ้นไปแทนด้วยอะไรยองฮาเบอร์อีกเพิ่งเอาตำแหน่งเพิ่งปลดตำออกจากตำแหน่งนั้น อยากกลับอยากได้กลับอีก อยากมากใช่ไหมเมื่อละเมอทำไม banana เติม s ล่ะทำไมข้อที่สามถึงตอบเป็น they
เพราะมี s
ตรงไหน
ข้างหลัง banana
มี s ข้างหลัง banana ถ้าเกิดกล้วยมีสองใบขึ้นไปให้ตอบเป็นอะไรพอดกล้วยมีสองใบขึ้นไปตอบเป็นอะไร เออกล้วยมีสองใบขึ้นไปตอบเป็น S ทรงพระเจริญ พวกพวก banana เติม S กล้วยมีกี่ใบวิน
สอง
สองใบขึ้นไปกล้วยสองใบขึ้นไปตอบเป็นอะไร
They
They ก็แค่นั้นแหละ ตกลงหนึ่ง banana เติม S กล้วยสองใบขึ้นไปตอบเป็นอะไร
เด
They เข้าใจหรือเปล่า เอาข้อที่สามอ่าน They are not sweet
They are not sweet.
เอาใหม่ bananas
Banana
กล้วยสองใบ
สองใบ
They พวกมัน
พวกมัน
They are not sweet
They are not sweet.
พวกมันไม่หวานเลย
พวกมันไม่หวานเลย
ข้อที่สาม bananas
Banana
กล้วยสองใบ
สองใบ
They พวกมัน
They พวกมัน
They are not sweet
They are not sweet.
พวกมันไม่หวานเลย
พวกมันไม่หวานเลย
ข้อที่สาม bananas
Banana
กล้วยสองใบ
กล้วยส องใบ
แทนด้วย they พวกมัน
They พวกมัน
They are not sweet
They are not sweet
ภูมิมองหน้าครูทำไมทำไมไม่มองชีตพวกมันไม่หวานเลย
พวกมันไม่หวานเลย
สามต้นอ่าน
They are not sweet พวกมันไม่หวานเลย
เอก
They are not sweet พวกมันไม่หวานเลย
เอก
They are not sweet พวกมันไม่หวานเลย
เก่งนั่งลง ต่อไปปาวานทำไมข้อที่สี่ถึงตอบเป็น she ภูมิข้อที่สี่ทำไมตอบเป็น she มีตามข้อที่สี่ทำไมตอบเป็น she
เพราะเป็นชื่อผู้หญิงหนึ่งชื่อ
อ่ามาลีชื่อผู้หญิงหนึ่งชื่อตบมือให้มีสตางค์หน่อย อ่า มาลีชื่อผู้หญิงหนึ่งชื่อตอบเป็น she นะ แล้วอย่างครูปอนี่ควรจะเป็น he หรือเป็น she ดี
He
เออ ต้นจะเป็น he หรือเป็น she
He
ยองฮาเป็น he หรือเป็น she
He
แล้วเหมอทำไม เหมออีกครูตั้งให้เป็น she เลยนะเพราะเป็น he หรือเป็น she
He
แล้วเหมอไหม วินเป็น he หรือเป็น she she
He ครูฟังผิดอีกแล้วอ่ะครูเหมือนให้ผมเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ้าว มีตังอธิบายเพื่อนเซทำไมข้อที่สี่เราถึงตอบเป็น she
แม่เพราะมาลีเป็นชื่อผู้หญิงหนึ่ง
อ่า มาลีไส้เน่าในวงเล็บเป็นผู้หญิงคนเดียวตอบเป็น she อ่า ต่อไปข้อที่สี่มาลี
มัน
โพดมาลี
มาเลย
หนึ่งหญิง
หนึ่งเจ็ด
she
สี่
เธอผู้หญิงคนเดียว
เธอผู้หญิงคนเดียว
She has
She has
beautiful flowers
beautiful flower
เธอมีดอกไม้หลายดอก
เธอมีดอกไม้หลายดอก
มาลีหนึ่งหญิง
หนึ่งหญิง
she เธอผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียว
She has beautiful flowers
Beautiful flower
เธอมีดอกไม้หลายดอก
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 มาลี
มาลี
หนึ่งหญิง
หนึ่งหญิง
she เธอผู้หญิงคนเดียว
เธอผู้หญิงคนเดียว
She has beautiful flowers
She has a beautiful flower
เธอมีดอกไม้หลายดอก
เธอมีดอกไม้หลายดอก
ต่อไปห้านะเบอร์ห้า
เบอร์เบอร์สี่ยังไม่มีใครอ่านเลยครับ
ใช่ใช่
อ่าดีมาก
ใช่ครับครู
ยองฮาเซ
She has beautiful flowers. เธอมีดอก ดอกไม้
ก็อ่านอีกแล้วแปลอีกสิจ้าสามรอบขึ้นไป เอาอ่านอีกสองรอบยองฮาส้วมที่บ้านจะระเบิดหรือไง
She has beautiful flowers.
แปล
เธอมีดอกไม้
เอก
She has beau- อ่ะ She has beautiful flowers. เธอมีดอกไม้
ต่อไปข้อที่ห้าทำไมถึงตอบเป็น it ไอเจ้าอีเคลข้อที่ห้าทำไมตอบเป็น it ปาวานทำไมข้อที่ห้าตอบเป็น it เพราะทำไมข้อที่ห้าตอบเป็น it อองออยทำไมข้อที่ห้าตอบเป็น it
เพราะ horse ม้าคือสัตว์
Horse ม้าหนึ่งตัวไม่มี s ข้อที่ห้าในวงเล็บ horse ม้าหนึ่งตัวไม่มี s ข้อที่ห้าในวงเล็บ horse ม้าหนึ่งตัวไม่มี s เพราะฉะนั้นแทนด้วยอะไรแมรี่ ข้อที่ห้า horse หนึ่งตัวม้าหนึ่งตัวไม่มี s แทนด้วยอะไร
E
แทนด้วย e อะไรเล่าแทนด้วยอะไร
It
it horse ม้าหนึ่งตัวไม่มี s แทนด้วยอะไร
It
horse ม้าหนึ่งตัวไม่มี s แทนด้วยอะไร
It
อ่า horse
Horse
ม้าหนึ่งตัว
ม้าหนึ่งตัว
it มัน
It มัน
it is strong
It is strong
มันแข็งแรง
มันแข็งแรง
horse
Horse
ม้าหนึ่งตัว
ม้าหนึ่งตัว
it มัน
It มัน
it is strong
It is strong
มันแข็งแรง
มันแข็งแรง
horse
Horse
ม้าหนึ่งตัว
ม้าหนึ่งตัว
it มัน
It มัน
it is strong
It is strong
มันแข็งแรง
มันแข็งแรง
ข้อที่หกทำไมถึงตอบเป็น V คูปอง ขนาดทำสัญลักษณ์ให้นะเนี่ยทำไมตอบเป็น V ทำไมข้อที่หกตอบเป็น V ภูมิเพราะอะไร
ข้อห้าไม่ใช่เหรอครับ ข้อห้ายังไม่ได้อ่าน
ใช่
ข้อที่ห้า
เออ
ข้อที่
อ่าน
ว่ายังไม่ได้
ห้า
แล้ว
อ่านเลย
อ่านแล้ว
อ่าห้าปาวานอ่าน
อ๋อ
อ่านแล้วมาอ่านแล้วตอนไหน
ห้าอ่านสิ
อ่านสิ
Is I
เอาผ่าน เอิงเอยอ่าน
It is strong มันแข็งแรง
เอก
It is strong มันแข็งแรง
เอก
It is strong มันแข็งแรง
ข้อที่ห้าทำไมตอบเป็น V เพราะอะไรยองฮา
หกไม่ใช่เหรอครับหก
หกทำไมตอบเป็น V เพราะอะไรหกทำไมตอบเป็น V เพราะหกทำไมตอบเป็น V มีตัง
เพราะ มันมีคำว่า and I
เก่งมากตบมือให้มีสตางค์หน่อย ข้อที่ 6 มันมี and I ตอบเป็น
We
We
we ข้อที่ 6 มี and I ตอบเป็น
We
we ข้อที่ 6 มี and I ตอบเป็น
We
we we แปลว่า พวกเรา we แปลว่า
พวกเรา
พวกเรา we แปลว่าพวกเราหกอ่าน
พวกเรา
we have pancakes
We have pancakes
พวกเรากินแพนเค้ก
พวกเรากินแพนเค้ก
We have pancakes
We have pancake
พวกเรากินแพนเค้ก
เดี๋ยวก่อนครูครับ have มันต้องมีไม่ใช่หรอ
มันแปลว่ามีหรือแปลว่ากินก็ได้ แปลได้สองอย่าง
เอาเวอร์
We have pancakes
We have pancake
พวกเรากินแพนเค้ก
พวกเรากินแพนเค้ก
อ่า ต่อไปอ่าภูมิลองอ่านแล้วแปลสิ
โอ้
อาวิน
We have
หนึ่งอ่าอาวินอ่านก่อน
We have
pancakes
cake
แปล เอาหนึ่งอ่านแล้วแปลสิ
We have pancake
แปล
มันมีแพนเค้ก
พวกพวกเรา we แปลว่าพวกเราเอาใหม่
We have pancake
แปล
พวกเรามีแพนเค้ก
มีแต่กินก็ได้อีกรอบหนึ่ง
We have pancake
แปล
พวกเรามีแพนเค้ก
เอก
We have pancake พวกเรามีแพนเค้ก
ต่อไปข้อที่เจ็ดทำไมถึงตอบเป็น it ต้น
เพราะมีมันมีคำว่า tree ต้นไม้
Tree ต้นไม้มันทำไมล่ะ มีกี่ต้นต้นไม้กี่ต้น
ต้นเดียวครับ
รู้ได้ไงต้นเดียว
ว่ามันไม่มี S ครับ
อ่า tree ต้นไม้ไม่มี s แทนด้วย it อ่าเจ็ดไป tree ต้นไม้หนึ่งต้น
Tree ต้นไม้หนึ่งต้น
it มัน
It มัน
it is tall
It is tall
มันสูง
มันสูง
tree ต้นไม้หนึ่งต้น
Tree ต้นไม้หนึ่งต้น
it มัน
It มัน
it is tall
It is tall
มันสูง
มันสูง
tree ต้นไม้หนึ่งต้น
Tree ต้นไม้หนึ่งต้น
it มัน
It มัน
it is tall
It is tall
มันสูง
มันสูง
อ้าวพอดอ่าน
It is tall มันสูง
เอก
It is tall มันสูง
เอก
It is tall มันสูง
ข้อที่ 8 ยองฮาทำไมถึงตอบเป็น she
เพราะนันเป็น นันเป็นผู้หญิง
แนนผู้หญิงหนึ่งคนแนนผู้หญิงหนึ่งคนจึงตอบเป็น she ข้อที่ 8 แนนผู้หญิงหนึ่งคนตอบเป็น she เอาไป 8 แนนหนึ่งหญิง
แนนหนึ่งหญิง
she เธอผู้หญิงหนึ่งคน
She เธอผู้หญิงหนึ่งคน
8 แนนหนึ่งหญิง
แปดแน หนึ่งหญิง
She เธอผู้หญิงหนึ่งคน
She เธอผู้หญิงหนึ่งคน
แปด man หนึ่งหญิง
Man หนึ่งหญิง
She เธอผู้หญิงหนึ่งคน
She เธอผู้หญิงหนึ่งคน
She has a clean house
She has a clean house.
เธอมีบ้านที่สะอาด
เธอมีบ้านที่สะอาด
She has a clean house.
She has a clean house.
เธอมีบ้านที่สะอาด
เธอมีบ้านที่สะอาด
She has a clean house.
She has a clean house.
เธอมีบ้านที่สะอาด
เธอมีบ้านที่สะอาด
ครูปอง อ่านและแปล อ่านสิผิดส้วมที่บ้านไม่ระเบิด เออ ฉี่ฉี่อยู่นั่นแหละ ฉี่ไม่ออกจบข่าว แมรี่อ่านและแปลข้อที่แปด
She has a clean house.
แปล
เธอผู้หญิงมีมีบ้านสะอาด
เอก
She has a clean house. เธอผู้หญิงมีบ้านสะอาด
เอก
She has a clean house. เธอเธอผู้หญิงมีบ้านสะอาด
อ่าข้อที่เก้าขีดเส้นใต้ P I G pig หมูกี่ตัว
หนึ่งตัว
Pig หมูกี่ตัว
หนึ่งตัว
Pig หมูหนึ่งตัวแทนด้วยอะไรปาวาน It โฮม pig หมูหนึ่งตัวแทนด้วยอะไร It วิน pig หมูหนึ่งตัวแทนด้วยอะไร It สัตว์หนึ่งตัวแทนด้วย it เอาไป Pig หมูหนึ่งตัว
Pig หมูหนึ่งตัว
It มัน
It มัน
It is fat
It is fat.
มันอ้วน
มันอ้วน
Pig หมูหนึ่งตัว
Pig หมูหนึ่งตัว
It มัน
It มัน
It is fat
It is fat.
มันอ้วน
มันอ้วน
Pig หมูหนึ่งตัว
Pig หมูหนึ่งตัว
It มัน
It มัน
It is fat
It is fat.
มันอ้วน
มันอ้วน
อ้าวพอดอ่านอ้าวพอดอ่านเยอะแล้วเอิงเอยอ้าวขอโทษขอโทษเอิงเอย
It is fat.
ดังๆค่ะ
It is fat มันอ้วน
เอก
It is fat มันอ้วน
เอก
It is fat มันอ้วน
อ้าวข้อที่สิบทอมชื่อผู้ชายกี่ชื่อ
หนึ่งชื่อ
แทนด้วย He ทอมผู้ชายชื่อผู้ชายกี่ชื่อ
หนึ่งชื่อ
แทนด้วยสิบทอมชื่อผู้ชายกี่กี่ชื่อ
หนึ่งชื่อ
แทนด้วย เอาไป he has long hair
He has long hair.
เขามีผมยาว
เขามีผมยาว
He has long hair
He has long hair.
เขามีผมยาว
เขามีผมยาว
He has long hair
He has long hair.
เขามีผมยาว
เขามีผมยาว
ผมจะมองหน้าครูทำไมทำไมไม่มองชีตเป็นเกย์เหรอ
ครับ
เอาไอ้นี่ ไหวไหมเนี่ย มันกินยาม้าเข้าไปปะเนี่ย
No.
ตอบได้เต็มปากเต็มคำ เอาอีคิวอ่านซิข้อที่สี่ He has long hair เขามีผมยาว
He has long hair เขามีผมยาว
เอก
He has long hair เขามีผมยาว
เอก
He has long hair เขามีผมยาว
go home
Thank you, teacher.
Thank you
Thank you teacher.
ดินสอ ดินสอดินสอ
เรียนต่อใช่ไหมครู
Stop.